พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
โอเคค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวสมหญิงเนี่ยเอาเอกสารผู้ป่วยไปไว้ที่ห้องตรวจตอนนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรีบไปค่ะสวัสดีค่ะ
เกิดเป็นชายชาติทหาร ต้องหนักแน่น ต้องมั่นคง รักใครต้องรักจริง ไม่วอกแวกจ่ายศห้ามวอกแวกนิ่ง
บ่นอะไรเสียงดังคะจ่ายอดที่นี่มันโรงพยาบาลนะคะ
ฉันกำลังต่อสู้กับความหวั่นไหวในใจอยู่สมหญิง
เราใครอยากดูด้วยล่ะคะรีบไปค่ะเดี๋ยวสมหญิงต้องทำงาน
เธอจะรีบไปไหนสมหญิงเธอจะรีบไปไหน จะมาหาเธอในวันเนี้ย มีเรื่องสำคัญต้องคุยกันสองต่อสอง
เธอควรจะชินได้แล้วนะสมหญิง
มันอะไร
มีอะไรก็รีบๆพูดมาสิคะสมหญิงต้องรีบไปทำงานต่อ
ฉันไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน เราสองคนตอนเนี้ย ยังรักกันอยู่ไหม
ฮะ
ยังรักกันอยู่ไหม
รักอยู่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะคะคือสมหญิงเนี่ยไม่เคยบอกรักจะย้อนนะ
สมหญิง ฉัน
พาราไหมคะ
เหลืออดกับเธอนะสมหญิง ที่ฉันรักเธอเนี่ยก็บุญหัวของเธอนะสมหญิง
โอ๊ยถ้ามีเรื่องจะพูดแค่นี้เนี่ยรีบไปเลยค่ะสมหญิงต้องไปทำงาน
ไอ้ สมหญิงเดี๋ยวก่อนกลับมานี่ก่อน มานี่ก่อน สมหญิง
อะไรคะ
ฉันไม่ใช่ของตายของเธอ สมหญิง
อะไรคะ
ฉันเหลืออดแล้วนะ ฉันหมดความอดทนอดกลั้นกับเธอสมหญิง
โอ๊ยสมหญิงก็หมดความอดทนอดกลั้นกับคุณเหมือนกันค่ะใจยอด
ก็ได้ ฉันมี3 คำจะมอบให้กับเธอ
ว่ามาเลย
เราเลิกกัน
ฮะ
เรา เลิกกัน
<laughs> เราเลิกกันโอ๊ยเสียเวลาสมหญิงจริงๆเลยค่ะนี่ถ้ามีเรื่องจะพูดแค่นี้นะสมหญิงไปดีกว่าเราเลิกกัน
สมหญิง เธอนี่มันแก่นเซียวจริงๆเลยนะเธอนี่มันดื้อด้าน มาดิกระโหลก
ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเชิญรับยาที่ช่องสอนนะคะเด็กชายยอด
สมหญิง
ทหาร รีบขนออกมา ลังสุดท้ายแล้ว เบาๆนะ เบาๆด้วย
หมอคิมครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหายใจลึกๆอย่าขยับขานะครับ
ครับ นี่ผมก็พยายามอยู่นะครับ
แล้วนี่เราจะช่วยหมอคิมกันยังไงคะเนี่ย
จ่านง
ครับผม
คุณไปเหยียบกับระเบิดแทนหมอคิมหน่อย
โอ้ท่านผบคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยในมือผมก็มีอยู่ลูกหนึ่งแล้วยังจะให้ไปเหยียบตรงนั้นอีกเหรอ
อย่าไปนะจ่านง
อย่าเป็นห่วงฉันเหรอวะ
แกไปฉันก็ไปไงมือติดกันไง
โอ้ย
เฮ้ยพวกคนนี้มันใจเสาะขี้กลัว
งั้นท่านผบก็ไปเหยียบเองสิ
ไม่เหยียบ
คุณหมอคิมครับ ทำใจดีๆนะครับผมเดี๋ยวพวกผมอยู่ทางนี้จะบริจาคขาเทียมให้ครับผม
จ่าแจ้งคุณนั้นมันเล่นตลอดเลย
ผิดเหรอวะเนี่ยกู
ท่านผบครับแล้วพวกทีมกู้ระเบิดนี้เขาจะมาเมื่อไหร่ครับ
ผมติดต่อหน่วยUOD แล้ว เดี๋ยวเขาจะมาในไม่ช้าเนี่ย
แต่ผมว่า หมอคิมไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ยนี่ดินปืนช่วยคิดหน่อยสิว่าจะทำยังไงอะ
ตอนนี้เราก็ต้องรอทีมกู้ระเบิดอย่างเดียวแล้วอะ
โอ้ยนายนี่มันเป็นหาซะเปล่านะ
คุณจะให้ผมทำยังไงอันนี้มันระเบิดนะผีผามเข้าไปนี่ระเบิดขึ้นมาตายกันหมดเลยนะ
ผมว่าหมอคิมไม่ไหวแล้วเนี่ยดูปากเปิกซีดหมดแล้วเนี่ย
ดินปืน
สละคนเดียวเอง
ดินปืน
ในมือก็ลูกแล้วเนี่ย
ช่วยหน่อยสิ
ท่านผบครับ ท่าน รบกวนถอยหน่อยแล้วกันครับ
จะไปไหนทำอะไร เฮ้ยจะทำอะไรดินปืน
หมดปืน หมดปืน
ดินปืนทำอะไร
เดี๋ยว ผมจะเหยียบกับระเบิดแทนหมอคิมเองครับ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวอย่าขยับนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเท้าผมวางขึ้นไปข้างๆนะครับแล้วเราค่อยๆขยับออกด้วยกันขยับตามรูปมือผมนะครับ
ครับ
ค่อยๆช้าๆนะครับ โอเคครับ พร้อมครับ ช้าๆช้าๆลงครับ ให้รู้สึกว่า เท้าผมไปเหยียบที่ปุ่มครึ่งหนึ่งแล้วครับแล้วค่อยเอาออก ค่อยๆครับ โอเคผมเหยียบแล้วครับออกเลยครับ ออกไปเลยครับ
หมอคิมคะ
หมอคิมหมอคิม หมอปืนครับ ทำเมื่อยแล้วบอกนะครับผม
เฮ้ยจ่าเท่งนี่คิดจะไปยืนแทนหมดปืนเหรอวะ
โอ้ย ตามหมอนต้องมาลดขาไง
จะตลกอะไรนะหนาเนี่ย
คุณเป็นมงคลเลยเนี่ย
มงคลพูดไงวะ
มงคล
ค่ะแม่ ก็ช่วงนี้แฟนเก่าเอ๋โทรมาบ่อยก็เลยไม่ค่อยอยากจะรับโทรศัพท์นะคะ เรื่องเงินเหรอคะแม่คะเอ๋บอกกี่ครั้งแล้วว่าเอ๋ไม่มี ฮะ แม่มี ถูกหวย รางวัลที่2เหรอคะ เฮ้ย นี่แม่จะให้เงินเอ๋เหรอคะเครื่องหนึ่งโอ้แม่เจ้าจริงเหรอคะเนี่ยแม่โอเคโอเคเฮ้ย โอเคขอบคุณค่ะแม่แค่นี้นะคะรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะโอ้ย
คิดตังค์ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ อ๋อพิเศษ2ชามเย็นๆ2กล่อง90 บาทค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เก็บชามด้วยจ้า หรือจะแถมดี ตายแล้ว จ่ายอดตกใจหมดเลย
ขวัญเอ้ยขวัญมา เอรู้ไหมจ๊ะ พี่ไปเปิดพจนานุกรมก็หาคำว่าเอไม่เจอเลยนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าเอเนี่ยไม่อยู่ในหัวใจของพี่แล้วไง <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะเอเธอนี่นะหน้าด้าน
ฮะ
ด้านไหนก็น่ารัก
อะไรของใจ
มีมาเข้าไป ดี
ไม่ดีเลยค่ะ
เหล็กต้องตีตอนร้อนๆ
อะไรของจ่ายอดคะเนี่ย
เอรู้ไหมจ๊ะ ทำไมนางฟ้าเนี่ยถึงอยู่บนสวรรค์
ทำไมล่ะคะ
ถ้าอยู่ข้างล่างก็สวยแพ้เธอ เหล็กต้องตีตอนร้อนๆตีตีตี
จ่ายอดมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับคุณเอ๋ แหมอีกหน่อยนะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านของเราสองคนแล้วนะครับคุณเอ๋
เอ๋ไปตกลงกับจ่ายอดตอนไหนเหรอคะ
คุณเอ๋เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอครับว่าให้ผมเนี่ยกลับไปคิดดูผมก็กลับไปคิดมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมเองก็พร้อมแล้วด้วย
อ๋อ จ่ายอดค่ะลืมไปซะเถอะค่ะเอ๋เปลี่ยนใจแล้ว
เอ้า
ส่วนค่าเช่าร้านนะคะเย็นนี้เอ๋จะจ่ายให้จ่ายอดเลยทันทีล่วงหน้า3 งวด
ไม่จริงใช่ไหมครับเนี่ย
นี่คือเรื่องจริงค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยโอ้ กลับไปร้านขายยาแสบคอ
เออคุณเอกคะบะหมี่น้ำต้มยำสองค่ะ
เอ๊ะคุณสมหญิงเพิ่งทานไปเองไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะคือพอดีว่าจะซื้อไปฝากหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
โอ้ แม่ของลูก โอ้ยแม่คุณ สมหญิง พี่ขอโทษนะครับ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมครับสมหญิงพี่ขอโทษ
ขอโทษ
ใช่ครับ
จยอดคะจยอดยังไม่เข้าใจอีกเหรอคะว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยเป็นแฟนกัน
นี่เธอจะไม่ให้โอกาสกับพี่เลยนะสมหญิง ทำไมอ่ะ เธอคือรักแรกของพี่
จ่ายอดถามหน่อยได้ไหมคะทำไมทุกครั้งที่จ่ายอดคุยกับสมหญิงเนี่ยจะต้องตะโกนกรอกหูใส่สมหญิงทุกครั้งเลย
มันคือ feeling สมหญิงไม่เข้าใจหรอก เธอคือรักแรกของพี่ รักแรกมันแยกยากเพราะรักมากจึงยากแยกแล้วเธอเป็นคนแรกแต่แยกก็คงยาก หมดอะไรวะเนี่ย
จ่ายอดครับ
ครับ
เจ้าอาวาสให้มาตามครับ
ฮะ ตั้งศึกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ท่านบวชใหม่แล้วครับ
โอ้โหทำไมอ่ะมีเรื่องอะไรวะ
ห้องน้ำที่กุฏิท่อตัน เจ้าอาวาสให้มาตามจ่ายอดไปช่วยดูครับ
ให้มาตามฉัน
ครับ
ต้องไปตามเสียตันดิ มันคือท่อของเขาไม่ใช่เหรอท่อตันน่ะ
น่าจะใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ไปกันใหญ่แล้วเครียดเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอเค ไปบอกท่านเดี๋ยวพี่จะรีบตามไปเลยเอ็งไปก่อนไป
ครับ
สมหญิง พี่จะกลับมาตื้อเธอใหม่ให้ได้เธอคือรักแรกของพี่สมหญิงพี่รักเธอคนเดียวจริงๆโอ้ โอ้ย
จ่ายอดเขาเป็นอะไรเหรอคะ เอ๋งงอะค่ะ
สมหญิงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ย เอ๋เห็นเหมือนกับเขามาง้อคุณสมหญิงนะคะ
โอ้ยขานั้นเนี่ยก็จีบสมหญิงมานานแล้วเหมือนกันนะคะ
แล้วคุณสมหญิงไม่คิดจะชอบเขาบ้างเลยเหรอคะ
โอ้ยใครจะไปชอบลงล่ะคะคุณเอกก็เห็นเอะอะโวยวายอุ้ย โกนทีเนี่ยขี้หูเต้นระบำเลยค่ะ
ท่าทางจะไม่ชอบจริงๆนะคะเนี่ย
<laughs> ก็จริงนะสิคะบางทีอ่ะก็รำคาญนะคะ <laughs>
คุณสมหญิงคะ เอมีวิธีทำให้จ่ายอดเลิกตอแยคุณสมหญิงด้วยละค่ะ
อืม วิธีอะไรอะคะ
เรามาเป็นแฟนกันไหมคะ
เรา หมายถึงสมหญิงกับคุณเอ๋เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแล้วมันไม่แปลกอะคะผู้หญิงกับผู้หญิงอะค่ะ
แปลกๆแบบนี้สิคะมันถึงจะดี ถ้าจ่ายอดเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมหญิงไม่ได้ชอบผู้ชายแต่ชอบผู้หญิง จ่ายอดจะได้ตัดใจไปเลยไงคะ
อ๋อแน่ใจนะคะว่ามันจะได้ผลน่ะ
ไม่ลอง แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ
นานแล้วนะคะเนี่ย เมื่อไหร่หน่วย EOD จะมาสักทีคะ
น่าจะใกล้มาถึงแล้ว หมวดปืน อดทนหน่อยนะ
ครับ
อดทนไว้นะดินปืน เข้มแข็งไว้
นี่ ดูสีหน้าหมวดปืนนี่ ดูอ่อนแรงมากเลยนะครับ
เฮ้ย เข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้ เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยแล้ว
ในดินปืน อดทนหน่อยสิ
หลีกทางหน่อยนะครับ หลีกทางหน่อยครับ
ทำไมมาช้าล่ะครับผมโทรแจ้งตั้งนานแล้ว
พอดีในระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถชนกันเลยทำให้มาล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ
งั้นรีบลงมือเลยครับ ผมฝากชีวิตหมวดปืนด้วยนะครับ
ได้ครับ
ท่านผบ.ครับผมว่าหมวดปืนไม่รอดแน่เลยครับ ขนาดทำงานเขายังฟังซาวเบ้าเลยครับผม
ทำงานอยู่
มันชุดปฏิบัติการเขา เชิญครับเชิญ
ครับรบกวนทุกคนอยู่หลังบังเกอร์นะครับ
ก็นี่ไงอยู่เนี่ย
ท่านผบ.คะ
ทุกคนปฏิบัติการ
ตอนนี้สมหญิงมีคนใหม่แล้วอะค่ะ
ไอ้บอได้เป็นใครอะ มันเป็นใคร
เอเองค่ะ
ไม่จริงอะ
พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง